สวัสดีค่ะอาภาพันธ์ ทองจันทร์นะคะ หรือว่าพี่อาคนสวยใช่หน้าตาดีของทีมงาน Success More ตรังค่ะ วันนี้ก็มาส่งการบ้านให้โค้ชไก่นะคะ หลังจากที่เรียนรู้มาในหัวข้อการสร้าง YouTube ยังไงให้ปังง่ายๆนิดเดียวนะคะ ก็อาการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะนำพาไปส่งต่อให้ทีมงานให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งๆขึ้นไปค่ะ วันนี้หัวข้อที่สรุปได้นะคะหนึ่งการทำจากความเข้าใจเรื่องออนไลน์ค่ะ ปริมาณในการลงมือทำเราทำมากน้อยแค่ไหนความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องทำให้เป็นนิสัยค่ะทำแบบมีวินัยต่อเนื่องเสมอไปนะคะ การจังสังเกตค่ะ วิเคราะห์ยอดขายเราวิเคราะห์การพูดคุยสอบถามของลูกค้าค่ะ เราต้องวิเคราะห์เรื่อยๆในตรงนี้ ถ้ามันไม่ใช่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการได้ การรอคอยระยะเวลาของผลลัพธ์เราต้องประเมินผลเรื่อยๆว่าสิ่งที่เราทำมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผลลัพธ์เราเกิดมาประมาณไหนแล้ว การใส่ใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ up level ในสิ่งเรื่องเดิมๆเพื่อให้เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ที่สำคัญที่สุดค่ะ เราต้องรู้ให้จริง เราต้องรู้ให้ชัด เราต้องรู้ให้ลึกในเรื่องที่เราทำและผลลัพธ์เกิดขึ้นแน่นอน แน่นอนค่ะข้อที่2ค่ะ YouTube เติบโตในยุคนี้สามารถสร้างรายได้ได้หลายทางนะคะยูทูบเบอร์สร้างรายได้จากการโฆษณาใน YouTube ค่ะการเป็นนายหน้าขายสินค้า การขายสินค้าโดยตัวเองต้องซึ่งข้อนี้เหมาะสมกับอาที่สุดในการเป็นสมาชิกของ Success More นะคะ โดยการทำวิดีโอรีวิวสินค้าด้วยตัวเราเองค่ะ แล้วก็คนดูเขาดูแล้วก็ชอบเขาก็จะซื้อสินค้าผ่านตัวเราเองเลยนะคะ การรับจ้างรีวิวหรือโปรโมทสินค้าแล้วก็การทำลิงก์นะคะ ที่สำคัญที่สุดกฎหลักค่ะกฎหลักของ YouTube ที่ควรรู้มี3ข้อ ข้อที่1วิดีโอของเราส่วน ทุกๆส่วนตั้งแต่รูปภาพไม่ว่าจะเป็นเพลงวิดีโอต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะนี่สำคัญเลย ข้อที่2เนื้อหาของวิดีโอค่ะต้องไม่เสนอส่อไปถึงความรุนแรงความอนาจารอาวุธยาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าการต่อต้านบุคคลหรือองค์กรหรือการผิดกฎหมายอื่นๆนะคะ ข้อที่3ข้อสุดท้ายค่ะห้ามคลิกโฆษณาของตัวเองหรือว่าไปขอช่วยใครมาช่วยคลิกโฆษณาให้เราที่นะคะ ตรงนี้เราอาจจะโดนแบนได้ค่ะ ทำไมเราถึงใช้ YouTube ในการทำตลาดในปัจจุบัน ไม่ต้องพูดซ้ำๆรออัพแล้วอยู่ได้ตลอดไปแต่ว่ามีข้อแม้ว่าสิ่งที่นั้นต้องไม่ผิดกฎที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ เทคนิคการลง YouTube อุปกรณ์ค่ะ เมื่อเราต้องการจะลง YouTube แล้วเรามีอุปกรณ์อะไรออกคอที่เราต้องเตรียมนะคะ ไม่ว่าการเป็นสมัคร Gmail แต่เราต้องจำรหัสได้ด้วย มือถือแท็บเล็ตที่เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ คอมพิวเตอร์แต่ว่าบางคนที่ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์เราก็สามารถไปร้านเน็ตได้เพราะบางส่วนเราต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการเซตนะคะ การตัดต่อวิดีโอ การใช้แอป PicsArt หรือว่า Canva สำหรับทำปกนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสิ่งอยากนำเสนอคือหัวข้อคอนเทนต์เน้นที่เป็นประโยชน์ของคนดูให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เทคนิค8ข้อ แปดข้อนี้ในการทำตลาดบน YouTube ที่เราต้องคำนึงถึง ต้องตั้งค่าพื้นฐาน ตัดต่อวิดีโอ ไฟล์ดนตรีประกอบที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ เทคนิคการดาวน์โหลดวิดีโอ การสร้างวิดีโอบน YouTube เทคนิคการทำให้คนติดตามในช่อง YouTube ของเรา การสร้างผลลัพธ์ การอัพหน้าปกต่างหลายเนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ การอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube การอัปโหลดวิดีโอจาก YouTube เพลย์ลิสต์ การแบ่งหมวดหมู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ที่เราต้องพัฒนาเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปนะคะ ที่สำคัญที่สุด ที่อาชอบที่สุดคือการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนใน YouTube ค่ะ ตรงเนี้ยสำคัญ ยิ่งพูดได้หลายภาษา เรายิ่งได้เปรียบ นี่แหละค่ะ ทำไมอาถึงเลือกคุยภาษาใต้ เพราะว่าการคุยภาษาท้องถิ่น มันเป็นอัตลักษณ์ของเรา เป็นเอกลักษณ์ของเรา ทำพรือยังไงก็ได้ ให้คนก็มองถึงว่า Success More คนที่แหลงใต้ต้องเป็นอานะ คนสวยๆ หน้าตาดีที่แหลงใต้คนนั้นชื่ออานะ ถ้าอยากแลอยากเข้าไปหาได้เลย นี่แหละค่ะ สร้างความเป็นตัวตน ยิ่งได้หลายภาษายิ่งดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาท้องถิ่น ภาษาต่างประเทศ หรือภาษามือนะคะ ที่สำคัญเรียนรู้ลงมือทำแล้ว แต่ว่าอุปสรรคที่ว่าจะทำให้เราไม่ค่อยสำเร็จ มันจะมีอยู่ห้าข้อ ไม่ว่าจะเป็นการยึดติด การคิดลบ การขี้เกียจ การฟุ้งซ่าน ความกลัว นี่แหละค่ะ เราต้องข้ามพ้นตรงนี้ให้ได้ บททดสอบเหล่านี้เราต้องข้ามให้ได้ เราสำเร็จแน่นอน เตือนตนสำคัญที่สุด การเตือนตนของอาคืออยากสำเร็จ เรียนรู้แล้วอาต้องลงมือทำทันที แล้วอาเชื่อค่ะ ผลลัพธ์เกิดขึ้นกับอาแน่นอน สู้ๆ นะตัวฉัน ทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชไก่ ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นคนคอยชี้แนะ นำทางและพัฒนาพวกเรา Success More ตรังทั้งหมด ให้ไปตามเป้าหมาย บรรลุสิ่งสูงสุดที่ได้ตั้งเป้าไว้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณโค้ชไก่ค่ะ ที่ว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเรา เป็นอาจารย์ที่สอนทำพัฒนาตนของพวกเราให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณตัวเองที่พยายามเรียนรู้พัฒนาตน ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณบริษัท Success More ที่ว่านำอาได้พบสิ่งดีๆ ในบริษัทนี้ รักที่สุดคือ Success More ขอบคุณมากค่ะ